สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ หนูใบเตยคนอุดรค่ะ
กำลังเดี่ยมปูกับหลานน้อยครับ
พ่อน้องใบเตยครับ
เมื่อนี้มากินข้าวเช้านำกันนะครับ ข้าวเช้า วันนี้พบกันวันพฤหัสบดีที่5นะครับ
ว่าสิบ่ทายล่ะติ
ว่าจะบ่ไทยคลิปนะครับ เอาไปมามา ช่วงแสบๆไปเตยกันช่วงสดชื่นไว้เมื่อนี้ จัดไปเลยนะครับ อาหารเก่านะครับ อาหารเก่าอุ่นกินนะครับอันนี้เป็นย่างไส้เนาะครับ ก็ที่เป็นอบไม้เนาะที่มันเหลือเนาะ
นั่น
อุ่นทั้งอุ่นทั้งไม้แต่ตัวนี้ก็เป็น ไก่ตัวเก่านะครับไก่ต้มน้ำปลาตัวเก่านะผมก็ว่าลุยหน้าลุยหลังเนาะก็จะไก่ต้มไก่แต่ไก่หยังว่าไปเอาสร้างมันเถอะอย่าไปสนใจนะครับ <laughs> มันเว้าผิดไปเลยมันลุยปากมันลุย เอาความแซ่บความนัวมาฝากพี่ฝากน้องแม่บัดนี้นะครับพวกน่ะสาวเตยก็จวดเอาจวดเอานะ โอ้ย ตั้งจริงอ่ะตั้งนี่ละ อันคนนั่งบ่ได้คักกะ ทั้งที่ละผู้ป่วยกะป่วยไป ป่วยไปกินไปนะครับ ป่วยได้มันก็หายได้คือกันแหละเนาะพี่น้อง
น้ำซุปเหมือนน้ำซุปข้าวมันไก่เลย
อืม ฉีกเนื้อมันใส่น้ำ
มีแต่ความแซ่บความนัวมาฝากครับมื้อนี้ <laughs> ใช่ไหมใบเตย อร่อยไหมอ้าวคำใหญ่ๆโอ้ยบ่เห็นหลานเลยเอ้า อันนี้แหละนะครับ
เป็นไงสุดยอด
ย่างใส่หมูคือเขานะครับ
แต่เนื้ออันนี้หยาบมากเลย
หยาบนะ
อยากบอกมาครับ
เนื้ออกมัน มื้อนี้แดดออกแอมแซมนะครับมื้อนี้ แดดแต่เช้าเลย มื้อนี้กับมื้อวานบ่คือกันนะครับ มื้อนี้กับมื้อวานบ่คือกัน
ปูเชื่อหนูไหม
ว่า
อันเนี้ยหนูตื่นตี 5แล้วก็นอนต่อ
วันนี้เหรอ
หนูตื่นตี
<laughs>
5:30มั้ง
ผู้ตื่นที่ไหน
เพราะว่าปู่หนูว่าปู่ลุกไปตั้งแต่ตี 3
ใช่
ก็บ่เมื่อ
ไม่รู้อ่ะ
ปู่ก็ไม่อยากกวนหลาน
เพราะปานอนไม่หลับหลายวันเมื่อคืนโอ้ย เป็นมื้อแรกที่นอนแบบ ตื่นน้อยที่สุด ซุมื้อนี้ตื่นเทื่อละชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่งตื่นชั่วโมงหนึ่งตื่นมาโอดโอยอยู่ผู้เดียว เมื่อคืนตื่นเทื่อเดียว ทรงหลับไคแหน่เมื่อคืนนี้ ซุเทื่อนี่ตายตื่นคันได้ว่าแต่รู้เมื่อ จนบ่อยากสิตื่นพู้นล่ะครับ ปวดหลาย
ปวดได้ก็เท่าได้คือกัน ดูที่พลังงานพลังใจ พลังใจอย่างเดียวบ่ได้มันก็ต้องพลังงานของร่างกาย ถึงเขาจะ เสริมภูมิคุ้มกันให้กับเรา เราเฮ็ดพลังงานได้ก็คือการอยู่การกิน การอยู่การกินการใช้ชีวิตเป็นปกตินะครับ
เอาอีกไหม น้ำซุปเอาอีกบ่
ป่วยตัว
เนี่ย ตักเอาเลย
ป่วยตัวไม่เท่าไหร่แต่ป่วยถ้าป่วยใจมัน หนัก <laughs> อ้าวไปแล้วเหรอ โอ้ย
โอ้ปั่นบักใหญ่เลยเดะ
อิ่มเราไปเลยคำเล็กน้อย
เดี๋ยวมานั่งเล่นอยู่
อ้าวหนูเป็นคนพูดให้หน่อยปู่จะกินบัดเนี่ยหนูเป็นคนพูดแทนปู่แล้ว มานั่งใกล้ๆ แล้วปู่จะกินเลยฟังหนู คุยเรื่องอะไรมีเรื่องอะไรมาคุย พูดอะไรก็ได้
คิดไม่ออก
ยังไม่ออกเลย
กินบ่ล่ะบักม่วงเดี๋ยวสิฝานให้บักม่วงมาไป กับมีด
จุ๊บจุ๊บ
แต่มื้อวานผัดว่าอยากบักม่วง แต่ก็แซ่บอยู่แม่นบ่
หนูกินยังไม่ถึง10 คำใกล้หมดเลย
มันหน่วยน้อยเนาะ
ป้าป๋า ป้าป๋านั่นดิกิน กินกัน
ตอนนี้มะม่วงเยอะมาก โลละ10 บาทโอ้ย
เราซื้อโลเท่าใดก่อน
ก็
20
โลละ 20ก็มันก็แล้วแต่พันธุ์มัน
โลละ อืม
พันธุ์ที่เขาขาย10 บาทได้ก็ขาย
ใบเตยก็อยากกินอันนี้แต่ซุมกรอบกรอบบ่มีซ้ำแม่นบ่
ไม่กรอบ
ร้านบ่มักกินทุเรียนผมก็เลยบ่ทันได้ซื้อนะครับ
เห็นจูดูเรียนแล้วอยากจะสรุปแป๊บ
<laughs> จะสลบเลยเหรอ เพราะว่า
เหม็น
<laughs>
มันไม่อร่อยอ่ะ
ไม่ไหวจริงๆใช่ไหม
ไม่ไหวจริงๆ ถ้าบอกว่าหนูชอบสีเหลืองไหมหนูก็ชอบอยู่
อืมสีเหลืองก็มักอยู่ติ
เออ
แต่ว่าหนูไม่ชอบกินมัน
อ๋อชอบสีมันใช่ไหมชอบสีทุเรียนนี่ชอบแต่ไม่ชอบกิน
สวยใช่ไหม ทุเรียนก็สวยอยู่ใช่ไหม
สวยแต่ว่าหนาวมันเยอะ
อืม
ทำไมถึงไม่ชอบกินมัน
หนูว่ามันเหม็นแล้วมันไม่อร่อย
อืมมันหวานดีนะ
แต่ว่าหนู
แพงนะมันเป็น ผลไม้ที่แพงมากนะโลละ100 กว่า ตอนนี้ไม่รู้ร้อยเท่าไหร่ผมไม่ได้ติดตามเลยเพราะว่าไม่ได้คิดว่าจะซื้อ
ยังบ่อยาก นี่สิไปเอาบักม่วงมาไว้อีกจัก3 โล กินดีมันบักม่วง
มักม่วงต้องหามักซื้อมักม่วงที่มันแสบพวก ซุ่มมัน อันนี้ฟ้าลั่นบ่มันอร่อยฟ้าลั่นมาชนกหรือว่าอะไร
โอ้ เออมัน อืม วันนี้เป็น
นี่
วันนี้เป็นหน้าผลไม้อะไร
อืม
มะม่วงทุเรียน
มะม่วงทุเรียน
ทุเรียนอีกแล้ว
อีกหน่อยก็มีมังมี
ดีสักหน่อยก็มีเงาะมังคุดออกมา
มังคุด
แต่ว่าส้มมีทุกฤดู
หนูชอบ หนูชอบมังคุดกับเงาะมากเลย หนูชอบมังคุดกับเงาะแล้วก็น่าจะเป็นลำไยด้วย
อืมลำไยนี่ร้อนในนะ
มันเลย กินเยอะไม่ได้
หนูชอบลำไยสุด แล้วก็แอปเปิล แอปเปิลหน้านี้ไม่ค่อยมีมันต้องเป็นหน้าหนาวใช่ไหม
ก็มีอยู่มีทุกฤดูแอปเปิลกับส้ม
ก็
แต่มันก็บ่แซ่บ
อะไรไม่เชียบ ชมอ่ะ แต่หนูว่าแอปเปิลแซ่บนะ
แอปเปิล
แอปเปิล ป้าป๋าแอปเปิลภาษาอังกฤษอ่านว่าอะไร
ก็แอปเปิลนี่แหละ
แอปเปิล
แอปพ่อว่ะ
แอปเปิล <laughs> ป๋า
หืม
กล้วยภาษาอังกฤษว่าอะไร
บานาน่า
ก็
มาเนี่ยนะ
เรียกว่ากล้วยหอมเหรอ
หรือไม่ใช่กล้วยหอม
หึ หรือว่ากล้วยน้ำว่าบ่
เขาเรียกว่า น้ำว่าอะไร
น้ำว่ากล้วยน้ำ
วัน วันนั้นน่ะ
เหรอเรียกว่ากล้วยน้ำว่า
น้ำว่าอะไร
ก็กล้วยน้ำว่าดิเอามาทอดขายไง
น้ำแบบอะไร
กล้วยกันนะน้ำว่า
ป้ามะม่วงภาษาอังกฤษว่าอะไร
Mango
Mango เขาเรียกว่า mango
อืม
ไม่ใช่ mango เขาเรียกว่า mango ปลามั่วเร็ว เปิดไม่ได้เลยเร็ว ป้า ภาษาญี่ปุ่นล่ะ
โอ้ยบ่รู้เลยเหรอ
โอ้ยมันคืออะไรล่ะ
ไม่รู้
สวัสดีแปลว่าอะไรบ้าง
นี่หาว
นี่ห่าวคือภาษาอะไร
ภาษาญี่ปุ่น
ฮะ
บ่สิแม่นดอก
ไอ้ภาษาจีน
อ่า ภาษาอังกฤษเขาบอกว่า สวัสดีภาษาอังกฤษ
Hi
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 สวัสดีตอนเช้าล่ะ
<laughs> จำไม่ได้
ขุดอิหยัง
Good morning.
อืม เหรอ
Hi, good morning.
สบายดีเหรอ สบายดีไหมล่ะ สบายดีไหม
Good morning.
อ่า
I'm fine
I'm fine แปลว่าอะไร ฉันกินข้าวอิ่มแล้ว
ถ้าสวัสดี FC จะพูดว่าไง
สวัสดีค่ะไหม
เหรอ <laughs>
ใบเตยคนอุดรมา
ฉันมาทำอะไรที่นี่
โอ้โหแขวก็เหลี่ยมใหญ่เนาะ แขวเหลี่ยมใหญ่ใหญ่
เกิดแหละ
เดี๋ยวจังหน่อยก็เศร้าเป็นสาวแขวหลอดอก มันไปตามอายุลูก
จักหน่อย
ทุกอย่างมันเกิดขึ้น
จักหน่อย
มันถึงเวลามันก็เกิดมันถึงเวลามันก็ออก
จักหน่อยอันนี้ก็สิออก
แม่นเห็นปะเดี๋ยวก็เริ่มออกมาแล้ว
เลือกออกแล้ว เดี๋ยว จำหมดหนึ่ง
สุดยอดครับมื้อนี้ กินข้าวแซ่บอีกคือเก่า เป็นมื้อกินข้าวแซ่บอีกคือเก่ามื้อหนึ่งนะครับ <laughs> เฮ็ดหน้าแหม
คือขนาดกลมติ๊ก
เขียด หนอกมาเห็ดลัง
บัดนี้เราก็จะกินอาหารเริ่มอาหารเบาๆลงครับบัดนี้ สลับสับวางกันไปเนาะพี่น้องเนาะ เอาหนักแน่เบาแน่ สลับกันไป
ช่วงนี้ลุกเฮ็ดหยังบ่ได้ครับช่วงนี้ ลุกขึ้นยังเที่ยวเต้นลงไปนอนอีกอยู่ ยังเที่ยว
การเจ็บเป็นเอ็นรุน หรือว่า อย่างอื่นเนี่ยบ่มีผู้ใดอยากให้มันเกิดดอก ถ้าสำหรับผมตัวผมนะครับ ถ้าให้เลือกนะครับถ้าให้เลือกได้ ระหว่างการเจ็บปวดเนี่ย กับการเฮ็ดงานเมื่อยๆเนี่ยผมขอเลือกเฮ็ดงานดีกว่า ขอเลือกเฮ็ดงานเมื่อยดีกว่าสิมาเลือกเอาเจ็บเป็นเอ็นอุ่น มันทรมานอีหลี มันอยู่ยาก คิดว่าบ่มีผู้ใดอยากไป แต่ว่าหลังจากที่ไป สัมผัสมาแล้วนะครับคือจั่ง อยากรู้ว่าเพิ่น มีความลำบากส่ำใดเดือดร้อนส่ำใดเจ็บเป็นเอ็นอุ่นหลายส่ำใดไปโรงบาลเด้อพี่น้อง ไปเบิ่งโรงบาลหลายหลาย หลายคักอีหลี ทั้งป่วยใหม่ป่วยเก่าป่วยเรื้อรังป่วยหยัง นี่แหละคือความทุกข์นะครับก็คืออโรคยาปรมาลภาความบ่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐบ่มีโรคภัยไข้เจ็บแล้วดีแล้ว นะครับในเมื่อเจ็บเป็นเอ็นอุ่นเนี่ยเจ็บป่วยแล้ว คนใกล้ชิดนะครับก็ต้องดูแลกันอันนี้เป็นเรื่องธรรมดา
โอ้
ครับ
หนูเห็นกิ้งก่าอยู่นั่นน่ะ
ไหน
ตัวส้มๆอ่ะ
อ๋ออยู่บนกำแพงใช่ไหม
เนี่ยมัน
คอแดงเลย
ทำแบบเนี้ย
ฮะ
เมื่อกี้หนูเห็นมันทำแบบเนี้ย
มันตอดเงาไหม
มันทำแบบเนี้ย
เห็นไหมโอ้
มันกำลังเหมือนคุยกับไม้อ่ะ
<laughs> ตาดีเนี่ย กูก็เห็นเงื่อนแล้วว่า
หนูเห็นมันยินตื้อ
ช่างเดี๋ยวลูก
ตัวนี้มันอยู่บ้านเราตั้งแต่ตัวเล็กๆซ้ำนิ้วก้อยเนี่ย
หนูรู้ไหม กิ้งก่ามันเป็นสัตว์ป่าสงวนสัตว์สงวนนะ
เหรอ
เราทำอะไรมันไม่ได้นะเราต้องถนอมไว้ดูนะ มันเป็นสัตว์ที่มีค่า เขาเก็บไว้เป็นสัตว์ป่าสงวน อย่างเช่นนกกระยางขาวอย่างเงี้ยนกกระยางขาวที่มา กินข้าวกินอะไร ของคนในทุ่งนาแต่เราทำอะไรมันไม่ได้นะผิดกฎหมาย นกกระยางถึงมันจะมากินข้าวเราเราก็ทนเอานะเพราะว่าเราจะไปทำอะไรมันไม่ได้ถ้าเราไป ทำลายหรือว่าไปฆ่ามันเนี่ยผิดติดคุกนะ
ใช่
ใช่
อันนี้ก็ทำไม่ได้
อันนี้ก็เหมือนกันทำไม่ได้เราต้องเก็บไว้ให้มันล้นโลกเลยนะ
เมื่อกี้หนูยังเห็นมันทำแบบนี้อีกเลย
หวานงอ
แต่ก่อนถ้าพูดถึงแต่ก่อนนะครับบ่แม่นเดี๋ยวนี้เด้อ อย่าเอาผมไปติดคุกเด้อ เรื่องขี้กระป๋อม
โอ้มันก็เป็นแนวกินมันแต่ใดเท่าใดเนาะ
โอ้ยถือธงกระเที่ยวยางน้ำขนควายเนาะ โอ้ยยิงตับยิงตับเลยครับใส่หัวเลยตกวันก็เอา ใส่ถุงกระเที่ยวได้เที่ยวหอดย่างแมลงมา
เดี๋ยวก้อยไปแล้ว
ได้กินแรงนี่ครับป้าก้อยใส่หมกม่วงสมหมกม่วงหน่อยนี่โอ้ยของกินอีสานนะครับกินมาแต่พ่อแต่แม่แต่ว่าเดี๋ยวนี้กินไม่ได้นะครับ หรือแม้กระทั่งว่าเอาไปโพสต์นะครับ
โพสต์ลงเฟซก็บ่ได้เลย
เอาไปโพสต์ลงเพจลงสื่อออนไลน์ เขานำจับฮอดบ้านนี้ครับเฮ็ดบ่ได้นะครับเป็นสัตว์ป่าสงวนสัตว์ป่าคุ้มครองละ มีหลายๆอย่างคือจังช่องเพื่อนบ้านที่เพิ่น ไปหากินด้วยธรรมชาตินะครับคือเพิ่นก็หากินของเพิ่นนั่นล่ะ พ่อแม่ปู่ย่าตายายพาหากินมาจังซั่นล่ะเพิ่นก็ไปหามื้อนี้ไป จับนกนั่นนกนี่ยิงอันนั้นยิงนี่มากินเอาไปเอามาผลสุดท้าย คลิปอันนั้นนำจับเจ้าของฮอดบ้านเสียเงินเสียคำเสียความรู้สึกกันไปนะครับผม อันนี้ก็คงเฮ็ดว่าเอาแค่นี้ก่อนอันนี้มันเรื่องจริงผมค่อยเว้านะครับเรื่องจริงแล้วก็มันมีหลักฐาน แล้วก็มัน สามารถที่จะยืนยันได้นะครับ
เราก็ติดตามเพิ่นอีหลีติ
เฮาก็ติดตามเพิ่นอีหลีนะครับผมก็เป็น FC เพิ่นที่ช่องที่เพิ่นถูกจับนะครับ จริงๆนะครับ คือจังพวกงูสิงงูหยังแต่เก่านี่โอ้ยต้มงูสิงมันสิมันของ อันนะครับต้มงูสิงนี่แซ่บเด้ ป๊าดโทมาสีกหนังออกสีกเนื้อเป็นเส้นเป็นเส้น นะครับงูสิงแซ่บกินผมกินเด้ผมกินเบิดซุแนวผมบ่ได้ฮีจักอย่าง เดี๋ยวนี้บ่ได้นะครับ ก็ปล่อยมันหลายๆโลดคือจังหมูหมากาไก่หมาจังซี่เนาะครับสุนัข เฮ็ดหยังบ่ได้เดะครับผิดกฎหมายนะครับผิดกฎหมายนะครับถ้าคนถูกหมากัดจังซี้ นะครับ หมาเฮาสิไปตีหมานี่มันบ่ได้เดะครับ เอาต้องเอาหมาไปขึ้นศาลเด้ <laughs> แม่นประมาณนั้นบ่ <laughs> ก็จังมันมากัดใบเตยจังนี้นะครับถ้าพี่น้องเนาะคือจังสมมุติว่า เว้า <coughs> เรื่องสมมุติเนาะบ่แม่นเรื่องจริงเด้ ถ้าเป็นผมเด้เนาะ ถ้าสมมุติว่าหมาเขาเจ้ามากำลังคาบคอใบเตยอยู่นี่นะครับ แล้วบาดนี้ ผมสิไปเตะหมาตัวนั้นนะครับเตะเพื่อว่ามันหลุดพ้นจากหลานผมหรือว่าผมสิไปหาค้อนใหญ่ๆมาตีหมาจังซี้ ตั้งแต่ก่อนเนี่ยคงจะบ่เป็นหยังเนาะครับก็ฮอดเจ้าของหมาเนี่ยมันสิมาฆ่าหมาเจ้าของโอ้ยเลี้ยงหมากัดคนนี่เลี้ยงไปเฮ็ดหยังมีประโยชน์อีหยังเนาะ
แม่น
เลี้ยงแล้วมีพิษมีภัยกับเจ้าของ แต่ว่าทุกวันนี้ไม่ได้นะครับเราไปเฮ็ดหมาจังซั่นบ่ได้เด้ครับ ผมผู้เป็นปู่ของหลานเนี่ยผิดเด้ที่ไปตีหมา มันน่าสงสารหมาเป็นสัตว์เลี้ยงหมาเป็นอย่างคือปุ่นหมาเป็นแมวมันตอนนี้มันเข้าอยู่ในกฎหมายนะครับกฎหมายหมานะครับ
โอ้ย
กฎหมายที่คุ้มครองหมานะครับ
แล้วแต่มันสิกฎหมายโลดแหล้ว
ก็คือ
บ่ได้สนแนทางนี้
ในแง่ความเป็นจริงก็คือประมาณนี้ล่ะที่ผมบอกอ่ะผมคงสิบ่ติดคุกดอก <laughs> บ่เป็นหยังดอกเอาจบแค่นี้ล่ะคันเว้าไปมันสิลามเนาะ
อ่า
ผมบ่ได้เอ่ยชื่อผู้ใดดอกว่าผู้ใดผู้ใดออกแต่ว่ามันมีอีหลี มันมีจริงๆมันยืนยันได้นะครับมันมีอีหลี เข้าไปเบิ่งมันก็คุ้มครองจริงๆเนาะครับ
หลายเดือนแล้ว
แล้วก็มันก็มีเคสที่เป็นตัวอย่างแล้วด้วยนะครับมีเคสที่เป็นข่าวเป็นหยังมีเป็นตัวอย่างไว้เรียบร้อยเรียบร้อย
หนู หนูเห็นข่าวใน TikTok อ่ะ เห็นพันพิษงูอะกัดคนแขนหักไปรีบนอกใช่ไหม
ใช่
กัด
ใช่แต่หมาก็ถูกนะ
<laughs> ทำไมมาถือ
<laughs> จะมีหมาคลิปหนึ่งนะครับพี่น้องเคยเห็นใน TikTok บ่ ทุกอย่างมันอยู่ที่การเลี้ยงดูทุกอย่างที่มันอยู่ที่การเอาใจใส่คือผมเลี้ยงหมาอียูยีนนะครับมันตายไปแล้วล่ะมันเฒ่า หมายูยีนเนี่ย อายุได้ประมาณ16ปีนะครับ16เกือบสิเข้า17ปีถ้าเป็นคนก็คงจะร้อยกว่าก็คือล้นขวดนั่นแหละเขาตายเพราะว่าเขา ชรา ไปบ่ไหว แข้วหล่น ยำข้าวบ่ได้ ย่างบ่ไหว กะหมดสภาพก็คือหล่นขวนไปเนาะครับ หมายูหยีเป็นหมาที่ดีมากนะครับ รู้จักความ บ้านผมไม่มีกำแพงแต่สามารถควบคุมได้ เออ อย่าไปจังซี้ มันก็กลับมา คุยกันรู้เรื่องนะครับ ก็คือจั่งหมาที่เขาเจ้าเลี้ยงดีอีกอันหนึ่งที่ผมเห็นในติ๊กต็อก เคยเห็นไหมลูก ที่ว่ามีสองพี่น้องนะ มีสองพี่น้องที่ว่าเล่นกัน หรือว่าน้องจะขว้างลูกบอลไปใส่พี่ชาย หรือว่าหยอกกันนั่นแหละ มาเนี้ยมันจะมีคล้ายๆ เป็นมีโขดหิน หรือว่าเป็นน้ำตก หรือว่าทำเป็นสวนหย่อมประดับบ้าน แต่มันเป็นแอ่งน้ำ แล้วบอลมันตกลงไปในแอ่งน้ำ น้องสาวก็วิ่งออกไป พี่ชายก็จะชะเง้อชะเง้ออะไรอยู่ที่นั่น น่าจะลงไปเอาบอลหรือเอาอะไรสักอย่างหนึ่ง น่าจะไปเอาบอลสักอย่างหนึ่ง แล้วมีหมาตัวหนึ่งนะ หมาตัวนั้นมันนอนดูอยู่ข้างๆ นะ แล้วมันก็วิ่งวิ่งวิ่ง เออ ไม่วิ่งหรอก มันค่อยเดิน แล้วมันก็มาคาบ มันไม่กัดอะไรนะ มันคาบตรงเสื้อของเด็กน้อย แล้วมันก็ดึงลากออกไป ลากออกไป ลากออกไปให้ไกลจากน้ำ มันก็คงจะคิดว่ากลัวเด็กอันตราย แล้วมันก็วิ่งเดินไปคาบเอาไม้ เอาไม้อะไรสักอย่างหนึ่ง เหมือนไม้ตัก ยักไจ้ตักไอ้ลูกน้ำนั่นแหละ มาช้อนเอาบอล แล้วก็เอามาให้เด็กน้อย ฉลาดไหม
หมาเหรอ
หมา มันมีในติ๊กต็อก ปู่เห็น โอ้ ปู่ต้องวนวนวนดู เออ อันนี้มันได้ข้อคิดนะครับ อันนี้คือทุกสิ่งทุกอย่างเราสามารถที่จะเนรมิตได้ โดยเฉพาะเด็กน้อยนะครับ ก็คือจั่งเด็กน้อยเนี่ย คือจั่งใบเตย ใบเตยเขาเป็นผ้าขาว
เออ ม่วงมากินได้ไหม
นะครับ เด็กน้อยผ้า คือเป็นผ้าขาว มันอยู่ที่สิ่งแวดล้อมแล้วก็ผู้เฮาที่อยู่ใกล้ชิด หรือว่าเริ่มต้นที่จะระบายสีอะไรลงไปในผ้าขาวหรือว่ากระดาษขาวแผ่นนี้นะครับ ถ้าเฮาจินตนาการสิ่งที่ดีลงไปให้เขา เขาก็จะมีความสวยงามขึ้นมามีค่า ถ้าเฮาแต่เอาสิ่งมัวหมอง สิ่งสกปรก แปดเปื้อนลงไปใส่เขา ผ้าขาวผืนนั้นก็จะเป็นผ้าที่ไม่สวยงาม ก็คงจะประมาณเดียวกันนะครับผม ทุกอย่างมีการแก้ไขได้แล้วก็เริ่มต้นได้นะครับ อ้าว สำหรับคลิปนี้ยาวคือเก่า <laughs> ผ้าขาวบนไหล่ซ้าย ผ้าขาวบนไหล่ซ้ายคืออะไรลูก คือการที่ได้ เขาส่วนมากผ้าขาวบนไหล่ซ้ายนี่คือกันยกเขาผู้พาขวัญแม่นบ่ ผ้าเบี่ยงผ้าขาวบนไหล่ซ้ายเนาะ พิธีมงคลเป็นสิ่งที่ดีที่สวยงาม คือประสบความสำเร็จ แต่เด็กคือผ้าขาวที่บริสุทธิ์ เฮาสามารถที่จะแต้มอิหยังลงไปให้ได้ เด็กคืออนาคตของชาติ เด็กคือเยาวชนของแผ่นดิน
ป่าที่
เพราะฉะนั้นเฮาก็ควรจะทำอะไรที่ให้มันเป็นแบบอย่าง
หนูจะกินอีกใช่ไหมแกข้าวเลย
การเฮาเฮ็ดอิหยังที่เป็นแบบอย่างของเด็กน้อยน่ะ คือนั่นล่ะ คือเฮาเริ่มที่จะระบายสีลงไปบนผ้าขาวผืนนั้น เหมือนกับเช่นใบเตยนะครับ ผมก็ทุกอย่างที่ผมบอกกับลูกกับหลาน ผมจะคุยแต่ในสิ่งที่ดีๆกับหลาน พาเฮ็ดในสิ่งที่ดี ผมจะไม่ใช่คนที่ทำแบบว่าพ่อแม่รังแกฉัน ผมให้หลานผมเฮ็ดงาน ผมฝึกหลานผม คือมื้อนี้ก็ฝึกว่าอีหล่ามาเบิ่งเด้อ ปู่จะนึ่งข้าวสู่เบิ่งเฮ็ดแบบนี้แม่นบ่ลูก
ไม่นะ
นึ่งข้าวเฮ็ดแบบนี้เด้อ อธิบายพร้อม เป็นหยังค่อยเฮ็ดแบบนี้ เป็นหยังค่อยบ่คม เป็นหยังจั่งค่อยนี่ เพื่อว่ามันจะไอน้ำนี่ความร้อนมันได้ขึ้นมา ข้าวเราจะได้สุกทั่ว แล้วก็มันนิ่ม มันเหนียว มันจับกัน มันจะกินแซ่บ ผมก็บอกในทางที่ดี ในอย่างที่อันนั้น คือการล้างถ้วยล้างจานต้องบอก มื้อวานก็ทำอะไรลูก ซักผ้าใช่ไหม
ได้
ปู่ซักให้เลยได้ไหม ได้นะ แต่ปู่ให้หนูทำ ทำไมเหรอ
เดี๋ยวให้หนูเรียนรู้
โอเค <laughs> เอ้าสำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับอ่ะปิดท้ายด้วยของหวานหมกม่วง แก้มหนึ่งครับหมกม่วงหลายหลายเดี๋ยวสิอันไปหาอาแดงอยู่นะครับ ไปสิไปหาแม่อยู่นะครับ ผมตอนนี้ผมเหลืองานที่จะต้องเคลียร์งาน arrange เรียบเรียงอยู่3เพลง แล้วก็งาน mix เสียงทำดนตรีสดอยู่1เพลงเนาะงานก็จะเบาบางใกล้จะเป็นไทยแก่เจ้าของนะครับ จะไปหันไปนี่ก็ไปใส่นอนขึ้นนอนแรมก็คงจะได้นะครับก็บอกกับหลานอยู่ก็ว่าจะไปหาอันผู้พิงนะครับ จะไปนอนกับหลานจะขึ้น2คืนบ่ว่าซั่นซ้ำซ่าบ่ทันได้เปิดเทอมแต่ก็ยังต้องหาจังหวะซะก่อนนะครับอย่างหน่อยๆก็คือหาจังหวะหาเงินใส่ถุงใส่กระเป๋าซะก่อนเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงต้นเดือนต้องมาเคลียร์ค่าใช้จ่ายอีหยัง
ไปเมียน
เคลียร์ค่าใช้จ่ายเคลียร์อีหยังสิ้นเดือน
เอาไว้บนโต๊ะก่อน
แต่ว่าสำหรับเดือนนี้ก็
อ๋อไม่อยากนอนหนู
เลย
ไปเกินครึ่งแล้วล่ะครับก็เหลือแน่นะครับ
ภาษาลูก
เงินก็ได้บ่ก็ได้ค่อยทยอยได้มาแต่ว่าได้อยู่แต่ว่าบ่ได้บ่หลายนะครับได้พอได้อยู่ได้กินพอได้ใช้ได้สอยนะครับถือสิถึงกับว่ามันพอถึงขนาดว่าได้เก็บได้กำบ่มันก็บ่นะครับค่าใช้จ่ายภาระหลายก็ต้องค่อยสู้ไปเนาะพี่น้องเนาะเฮามีลมหายใจอยู่อิหยังมันดีมันงามเฮาก็เฮ็ดไปสิ่งใดที่ บ่ดีเฮาก็บ่เฮ็ดนะครับ หรือว่าเฮ็ดแล้ว สิ่งที่เฮาเฮ็ดผ่านมาน่ะ แล้วมันเป็นบทเรียนของเรา
เอาไว้บนโต๊ะ
เฮาจะได้รู้ว่าสิ่งที่เฮาเฮ็ดลงไปนี่มันดีหรือบ่ บางทีนะครับ สิ่งที่เฮาเฮ็ดลงไป สิ่งที่เฮามองบ่ดี มันจะมีประโยชน์กับเฮาก็ได้นะครับ มันก็สะท้อนขึ้นมานะครับ ถ้าสิ่งไหนที่ดีนะครับ เฮาก็เฮ็ดต่อไป สิ่งไหนบ่ดีเฮาก็เซาเฮ็ดนะครับ เอา ต่อสู้ต่อไปนะครับผม คือจั่งซี้ก็จะคงจะรอให้หายเองได้บ่ได้ แต่ว่าเฮาเจ็บป่วยแล้วเฮาก็ต้องรักษา รักษานะครับ เพื่อจะให้กลับคืนมาสู่ภาวะปกติซึ่งของร่างกาย บ่เจ็บบ่ป่วยเนี่ยดีที่สุดนะครับผม เอ้า อยู่ดีมีแฮงครับ ให้พี่น้องของเฮาทุกคนนะครับ อยู่ดีมีแฮง อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าจนนะครับ มีความสุขตลอดทั้งวันนี้แล้วก็วันต่อๆ ไปเด้อ ครับผม สำหรับคลิปนี้ผมขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ อ่ำ
ปิดท้าย